ครับครับขณะนี้ผมอยู่ใน บริเวณบ้านของฮัจญีอับดุลลอฮ์นะครับเย็นประสิทธิ์นะครับซึ่งเป็นบิลันของมัสยิด ซิอารุ้ลอิสลามนะครับซึ่งแกดำรงตำแหน่งมาประมาณสี่สิบกว่าปีครับเป็นบิลันประจำมัสยิดซิอารุ้ลอิสลาม ก็ได้ ป่วยนะครับ ประมาณมาประมาณสักสามเดือนแล้วนะครับก็เข้าโรงพยาบาลอยู่นะครับ ก็ วันนี้นะครับแกก็ได้เสียชีวิตลงนะครับณที่โรงพยาบาลบางน้ำเปรี้ยว ในเวลา หกโมงสี่สิบห้ากับของวันอาทิตย์ ที่ ยี่สิบสี่ พฤษภาคมนี้ กับ ก็ เจ้าภาพจะทำการละหมาดในวันนี้ ในเวลา สิบห้านาฬิกาหรือบ่ายสามโมงนะครับที่หน้ามัสยิดซิอารุ้ลอิสลามหรือว่าสุเหร่ากำนันนะครับ
นี่มาเดินเดี๋ยวบอกโดนเตา
آمين. بسم الله الرحمن أنزل إليك وما أنزل من قبلك وبالآخرة هم يوقنون. أولئك على هدى من ربهم وأولئك هم المفلحون. إلهكم إله واحد لا إله إلا هو الرحمن الرحيم. الله لا إله إلا هو الحي القيوم لا تأخذه سنة ولا نوم له ما في السماء.